ใส่สีผสมสีฟ้าลงไปนิดหน่อย เดี๋ยวมันไม่นิดละ สรุป โอ้เยอะสตรอเบอรี่นะครับ ลงไปนิดนึงนะครับ เบาๆไป เดี๋ยวทำไมมันอยู่ข้างบนอย่างนี้ นี่ทุกคนได้แล้วครับ ติดตัดแต่งแล้วทุกคน น่ากินมากอ่ะ เด้งดึงดึงดึง อืม บล็อกนะครับ แบบนี้วิธีการนะครับ เราก็จะใช้นี่ครับ แปรงนะครับ จุ่มน้ำมันแบบนี้นะครับ ทาลงไปครับในหลุมต่างๆครับให้ทั่ว เพื่อให้เขาไม่ติดครับ เพราะว่าเวลาทำเนี่ยเขาจะเหนียวติดมาก แต่พอแห้งแล้วเขากลับไม่ติด เออ งงไหม <laughs> ก็คือเราต้องทาก่อนนะครับนี่นะครับ เป็นเจลาตินนะครับ เป็นเจลาตินแผ่นนะครับ ทุกคนนี้ติดซื้อมาในห้างเทสโก้โลตัสนะ เจลาตินเนี่ยใช้ทั้งซองเลยนะครับ ยี่สิบกรัมนะครับ นำเจลาตินแผ่นแบบนี้นะครับ ไปใส่ในน้ำเย็นครับ ลงไป จุ่มลงไปแบบนี้ครับ เดี๋ยวตัวเจลาตินเขาจะค่อยๆพองใส่น้ำเย็นนะครับ น้ำเย็นเจี๊ยบๆแบบนี้นะ สองร้อยกรัมก็คือสองขีดนะครับทุกคน เปล่า แปดสิบ กรัมครับ สังเกตนะครับว่าน้ำเปล่าเนี่ยจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ และน้ำเชื่อม หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมครับ น้ำเชื่อมอันนี้นะครับ เป็นไม่ใช่น้ำเชื่อมข้าวโพดที่หายากๆนะ เป็นน้ำเชื่อมธรรมดาทั่วไปเลยครับ ในห้างอะไรก็มีขายนะครับ เป็นน้ำเชื่อมแบบนี้ น้ำเชื่อมหวานๆนะครับ เดี๋ยวเรานำไปตั้งไฟครับ
ตั้งไฟนะครับ ความร้อนนะครับปานกลางนะครับ ระดับไฟนะครับ กลางๆเนาะ แล้วเราก็นี่ครับ แค่คนนะครับ นิดเดียวก่อนปุ๊บ พอคนแค่นี้ให้เขาดูเข้าๆกันแล้วเนี่ย หยุดเลยนะครับ หยุดคนแล้วให้เขาเดือดครับ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆเดือดไปนะ สังเกตนะครับ สักพักนะครับ ฟองนะครับ จะค่อยๆขึ้นช้าลงนะครับ แล้วก็นี่ครับ อุณหภูมิอันนี้ติวัดด้วยนะครับ คือประมาณกะก็ได้นะครับ แต่ติจะใช้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม องศานะครับ นะครับ สิบสาม แล้วครับ แล้วเราก็ดับแก๊สได้เลยครับ
คนรอมันเย็นตัวนิดนึงนะครับ แล้วเราก็เทเขามาครับ แบบนี้ เขาจะไม่ได้เป็นแบบแข็งเป็นน้ำตาล เชื่อมเคลือบน้ำตาลนะทุกคนนะครับ ทุกคน มันจะยังร้อนหน่อยเนาะ เอาเจลาตินที่เราแช่ไว้นะครับ ประมาณสิบกว่านาทีนะครับ เวลาทำมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน เราก็จะใส่ลงไปเลย ชัวบ เขาจะยังร้อนครับ เราก็จะปั่นเขาเลยครับ ปั่นนะครับ แบบนี้ โอ้โห ควันขึ้น ใส่สีผสมสีฟ้าลงไปนิดหน่อย เดี๋ยวมันไม่นิดละ ใส่ลงไปนิดหนึ่งนะครับ แบบนี้นะ ให้เป็นแบบว่าสีของลูกโลก อ่า นี่นะครับ ผสมให้เข้ากันแบบนี้สวยมาก มูสแบบนี้นะครับ ทุกคน ซึ่งเป็นสีแบบน่ากินมากๆนะครับ เทลงไปเลย ในถุงแบบนี้นะครับ ชูรบ ว้ายืดแล้ว โอ้เยอะไปเปล่า ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตีนะครับ จะนำเขาไปแช่ตู้เย็นสักแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณแค่แบบว่า ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ให้เขาเหมือนเซ็ตตัวขึ้นนะครับ เพื่อมาบีบแยมใส่กันครับ นี่นะครับ เราก็จะค่อยๆบีบแยมสตรอเบอรี่นะครับ ลงไปนิดนึงนะครับ สังเกตว่าเขาจะ อยู่ด้านบนแบบนี้ ถ้าอยู่ด้านบนแบบนี้แสดงว่าถูกต้องนะ เพราะว่าตอนแรกที่ทำมันแรกอ่ะ มันยุบลงไปข้างล่างครับทุกคน
นะครับทุกคน บีบปิดแบบนี้ ชืดเบาเบาเลย โดยแค่กด ให้มันแค่แบบ ออกมาแบบนี้เรื่อยๆนิดหนึ่งนะ
นำไปแช่ตู้เย็นหนึ่งชั่วโมง
มาครับทุกคนมาลองแกะดูกันสามสองโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันอยู่ข้างบนอย่างนี้นี่ทุกคน นี่ทุกคนได้แล้วครับติดตัดแต่งแล้วทุกคนเด้งเด้งแบบน่ากินมากอ่ะเด้งดึงดึงดึง อืม ปิดปิด มีไส้ข้างในอร่อยอ่ะ อร่อยมาก